ครับผมดาบตำรวจสุวิทย์ไตรเกิดผู้บังคับหมู่งานจราจรสถานีตำรวจภูธรย่อยบางปูได้ออกตรวจ พบพระภิกษุสองรูปบิณฑบาตตอนเช้า ก็เป็นประจำ2-3 วันก็จะเจอบ่อยๆในย่านพื้นที่
คุณตำรวจคนนี้ก็เดินตรวจตลาดนี้เป็นประจำละครับแล้วก็เจอพระสองรูปนี้เป็นประจำเหมือนกันเจอกันจนสนิทละครับทักทายกันบ้างบางทีก็ทำบุญกับท่านไปก็มีเรื่องก็ไม่น่าจะมีอะไร จนวันนี้คุณตำรวจแกมาเที่ยวคาราโอเกะกำลังทานข้าวอยู่ เอ๊ะเสียงคุ้นๆนะครับเอ๊ะคนรู้จักหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ย เหมือนหลวงพี่เมื่อเช้าเลยอะ
ไม่ใช่มั้งหลวงพี่ก็เป็นพระจริง
เฮ้ยแต่เหมือนมากเลยนะ
ใช่ถ้าเป็นหลวงพี่ก็ต้องหัวล้านสิ
เออใช่ครับหน้าคล้ายก็จริงแต่หัวไม่ล้านครับไม่ใช่หรอกนะไม่ใช่หรอก เป๊ะเลยครับพอแกโป๊กโป๊กก็หัวใสแหนวเลยครับโอ้โหหลวงพี่ของเรานี่เองโอ้โหสะพายเป้ก็เด็กแนวเลยครับ
ไปไหนหลวงพี่ ไม่ใช่ นักร้อง หลวงพี่
นั่นเครื่องแบบครบเลยครับโอ้โหนึกว่าเด็กแนวที่ไหน
จีวรใครอะ
ไอ้หน้าด้านจีวรหลุดมาจากเป้ชัดๆเลยยังจะมาเถียงซะตำรวจเขาเชื่อเลยดูสิพอว่างมาร้องคาราโอเกะซะงั้นแหม แย่มากเลยนะหลวงพี่นะ
ไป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 เลยไปเลย
ผมด้วยเหรอ ผมไม่ได้เต้นนะ
เออไม่ได้เต้นก็ไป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 
ก็ไปกันทั้งสองคนนั่นแหละครับไม่ได้จับที่เต้นครับแต่จับที่แกปลอมเป็นพระแล้วมาเต้นเต้นไม่เต้นนะมันทีหลังครับ
พระดังกล่าวเนี่ยอยู่ในคาราโอเกะใส่หมวกไหมพรมใส่อะไรก็อย่างเงี้ยตรวจสอบได้ว่า เป็นพระปลอม
ขอขอบคุณดาบตำรวจสุมิตรไทยเกิดผู้บังคับหมู่งานจราจรสภ.ย่อยบางปูเจ้าของเรื่องพระปลอมร้องคาราโอเกะ